งานค้ำยันเหล็ก คอนเซ็ปต์การออกแบบ แข็งแรงมั่นคงแต่ดูผ่อนคลาย เพิ่มความปลอดภัยให้กับต้นไม้ครับ เป็นต้นจามจุรีหน้า ยี่สิบสอง นิ้ว และเป็นแบบลีลาเอียงเอ็นหนีออฟฟิศครับ จะทำค้ำยันทรง ดับเบิล เอ เพื่อเป็นค้ำยันรับการเทเอียงของต้นไม้ ขั้นตอนการทำง่ายๆดังนี้ครับ ฐานเป็นแบบ ตอม่อเสาปูน สี่ จุด เสาค้ำเป็นเหล็กแป๊บกลม ขนาด สอง นิ้วครึ่ง เป็นท่อกัลวาไนท์สำหรับงานประปาที่ทนต่อการเป็นสนิมครับ จุด support รับต้นไม้รองแผ่นยางหนา และเก็บงานด้วยสีดำด้าน ก็ได้ผลงานออกมาอย่างที่เห็นครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ จากเพจไม้ขุดล้อมบ้านชมแก่งคอยสระบุรี เพจไม้ล้อมไม้มงคลไม้ขุดล้อม YouTube รักสวน ชาแนล ดับเบิลยู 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 รักสวน ดอท คอม รักสวนเป็นภาษาไทยครับ ดอท คอม สวนคุณต้นเรื่องต้นไม้เราเชี่ยวชาญ